สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับขณะนี้ผมอยู่บริเวณวัดพุทธาวาสภูสิงห์นะฮะอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 4 มกราคมปี 2566 นะครับ เวลาขณะนี้ก็บ่าย 2:30นะครับ วัดอยู่บนเขานะครับ เดินกระไดขึ้นมา 600 กว่าขั้นนะครับ แต่ขึ้นมาก็จะเจอวิวสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้มากราบสักการะองค์พระด้วยนะครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อขวัญใจ โพธิสอนนะคะคุณสุภาพรโพธิสอน
ก็ดีฮะ ได้ออกกำลังกายได้ออกแรงได้รู้ว่ากำลังขาตัวเองเป็นยังไงด้วยนะครับ ผมครับ
จากจังหวัดมหาสารคามนะคะท่านใจบุญศรัทธา ขอร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอีก220 บาทค่ะ